ภูมิภาคยามเช้าวันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปเริ่มต้นที่การแถลงข่าวของจังหวัดลำปางนะคะเพราะว่าเขาเตรียมการจัดงานวัฒนธรรมท้องถิ่นนายสมชัยกิจเจริญรุ่งเรืองขออภัยค่ะนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์รองผู้ราชการจังหวัดลำปางนะคะก็มาร่วมแถลงข่าวเชิญชวนประชาชนชาวลำปางแล้วก็นักท่องเที่ยวร่วมงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับกิจกรรมตามรอยอารยธรรมล้านนาวิถีถิ่นเวียงละกองบนถนนสายวัฒนธรรมในงานวิถีถิ่นวิถีกลองวิถีชาวละกรเทิดไท้องค์ราชัน 89 พรรษาที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 ถึง 30 เมษายนนี้สำหรับงานนี้ค่ะเขาจะมีมนต์เสน่ห์ที่กระตุ้นการท่องเที่ยวกระตุ้นการค้าการลงทุนในพื้นที่โดยมีทั้งกิจกรรมการแสดงศิลปวัฒนธรรมการโชว์กลองจากประเทศต่างๆในภูมิภาคอาเซียนการแสดงตีกลองปู่จาในรูปแบบการแสดงแสงสีเสียงแล้วก็จะมีเยาวชนนะคะกว่า 200 ชีวิต 13 อำเภอมาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยอันนี้ก็เป็นช่วงของการจัดงานนะคะก็จะมีการแถลงข่าวแล้วก็พูดถึงกิจกรรมถ้าอยากเห็นกิจกรรมจริงๆว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างต้องเดินทางไปค่ะที่จังหวัดลำปางในวันที่ 29 เมษายนนี้
ไปต่อกันที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ มีการเปิดกิจกรรมปั่นจักรยานมิตรภาพไทยเมียนมา2แผ่นดินนะคะ นี่ก็หนาแน่นคึกคักโดยมีนักจักรยานมาร่วมกิจกรรมนะคะ แล้วก็มีนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากมาเป็นประธานเปิดงานค่ะ งานนี้จัดขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยมาร่วมกิจกรรมกันนะคะ เมื่อวานนี้ก็มากันอย่างคึกคักเลยนะคะ กว่า1,000 คน การจัดงานในครั้งนี้เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีนะคะ ระหว่าง2ประเทศคือไทยกับเมียนมาเนื่องในวันเทศบาลและเทศกาลวันมหาสงกรานต์ประจำปี 2559 ถือว่าเป็นการเริ่มต้นประสานงานร่วมกันระหว่างประเทศ และเพื่อแสดงความจงรักภักดีเนื่องในเดือนมหามงคลวันที่ 2 เมษายนนะคะ วันเฉลิมพระชนมายุของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วย ก็มากันอย่างเนืองแน่นค่ะ จุดปล่อยตัวอยู่ที่บริเวณหน้าศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เทศบาลนครแม่สอดมุ่งหน้าไปสะพานมิตรภาพไทยเมียนมา ข้ามแม่น้ำเมยแห่งที่ 1 แล้วก็เปิดประตูเมืองเมียวดี ให้นักปั่นนั้นเข้าไปท่องเที่ยวและปั่นจักรยานออกกำลังกายที่เมียวดี สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาเพื่อชมวัฒนธรรมของทั้ง2แผ่นดินด้วย มีเด็กๆไปปั่นกันด้วยนะคะเมื่อวานนี้
ลงไปที่ภาคใต้ที่จังหวัดยะลากันบ้างค่ะ ช่วงเย็นๆที่สนามสวนขวัญเมืองยะลานะคะ เขามีสมาชิกกลุ่มชมรมเครื่องบินเล็กนำพารามอเตอร์เครื่องบินเล็กบังคับวิทยุหลากหลายรูปแบบทีเดียวค่ะ มาแสดงนะคะ แล้วก็มาฝึก โดยทั้งมีการประลองฝีมือกันด้วยค่ะ หลากหลายรูปแบบเขาบอกว่ามีทั้งปีกบินราคาตั้งแต่ 3,000 บาทถึง 50,000 บาท เอามาร่วมฝึกบินนะคะที่นี่ เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศร้อนแล้วก็เป็นช่วงปิดเทอมด้วยประชาชนในพื้นที่ก็เลยมารวมตัวกันค่ะและอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรม สมาชิกในกลุ่มเขาบอกว่าการเล่นเครื่องบินเล็กถือว่าเป็นกีฬาชนิดหนึ่งนะคะในพื้นที่นี้เพื่อให้เกิดความสนุกสนานสำหรับคนที่รักเครื่องบินเล็กแล้วก็ชอบความผาดโผนตื่นเต้น นอกจากนี้ก็ยังได้ฝึกทักษะความชำนาญในการบังคับวิทยุเครื่องบินเล็กแล้วก็ยังได้เรียนรู้วิธีการเล่นการแก้ไขปัญหาต่างๆในเบื้องต้นด้วย
ปิดท้ายลงใต้ไปจังหวัดนราธิวาสนะคะ ไปเที่ยวงานกาชาดและงานประจำปีจังหวัดนราธิวาสกันค่ะ ทางนายภานุอุทัยรัตน์เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสก็ไปเป็นประธานเปิดงาน กิจกรรมในงานนี้มีคึกคักทีเดียวนะคะ ทั้งการออกร้านนาวากาชาดการออกร้านนิทรรศการของส่วนราชการต่างๆ มีขบวนรถไฟสืบสานตำนาน 101 ปีมนารอการแสดงพื้นบ้านนะคะดีเกฮูลู มโนรา ตารีอีนา แล้วก็อีกหลายอย่างนะคะ การจำหน่ายสินค้าของดีของพื้นที่ที่สำคัญในปีนี้คือมีการจัดนิทรรศการเรารักนราธิวาสเพื่อสื่อสารให้ประชาชนได้รับรู้ว่าจังหวัดนราธิวาสนั้นให้ความสำคัญ 3 เรื่องคือการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ ส่งเสริมกีฬาออกกำลังกาย แล้วก็ส่งเสริมวินัยรักความสะอาด งานจะจัด 10 วัน 10 คืนนะคะ บนเวทีก็จะมีดารานักร้องศิลปินชื่อดังมาร่วมให้ความบันเทิงกันด้วย ไปร่วมงานกันได้นะคะ
แอบเห็นมีตักไข่ชิงรางวัลด้วยนะคะ
เสียดายชอบมากเลย จับได้แต่ละที ปุ๊บ ลูกอมสั่ง
<laughs> อันนี้อยู่ที่ดวงแล้วค่ะบางคนเนี่ยเขาสามารถที่จะได้รางวัลใหญ่กลับไปเราก็อิจฉาเนาะไปทำมั่งบางทีห่มดไปหลายบาทแล้วยังได้ผ้าขนหนูเนี่ยรางวัลใหญ่สุดแล้วอ่ะ
ใช โอ้ ดิฉันได้ปากกางี้ลูกอมงี้แต่ไม่เป็นไรรายได้ทั้งหมดให้สมทบทุนสภากาชาดไทยนะ
ใช่